ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประกาศรางวัลที่ทรงคุณค่าทรงเกียรติมากที่สุดของฝั่งฮอลลีวูด
โอ้โห ครับ ว่ากันว่าเริ่มเต็งกันแล้ว
ใช่สำหรับรางวัลออสการ์นั่นเองค่ะ
โอ้
ครับ
ต้องเป็นรางวัลที่หลาย ๆ คนถ้าได้เสนอเสนอชื่อเข้าชิงไม่ว่าจะเป็นบทบาทหรือเรื่องราวอะไรก็ตามแค่นั้นก็เป็นเกียรติแล้วแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับรางวัล
ครับ ครับ โอ้โหครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรที่นำเสนอแล้วก็เข้าชิงกันบ้างค่ะ
น่าน่าน่า
เมื่อลมหนาวเริ่มพัดมาก็เป็นเหมือนสัญญาณว่าเวลาของงานประกาศรางวัลที่ทรงเกียรติที่สุดในฮอลลีวูดหรือออสการ์นั้นใกล้เข้ามาทุกทีเหล่าคนรักหนังจึงเริ่มถกเถียงถึงหนังดีๆที่น่าจะมีลุ้นได้รับการเสนอชื่อและขึ้นไปคว้ารางวัลแห่งเกียรติยศนี้มาครอง
เต็ง
รายการเราจึงขอตามกระแสด้วยการเก็บหนังที่กำลังร้อนแรงตามเทศกาลต่างๆและมีลุ้นที่จะได้ยินชื่อหนังเหล่านี้บนเวทีออสการ์ปีหน้ามาฝากกัน เริ่มกันด้วย Foxcatcher ของเบนเนต มิลเลอร์ด้วยคำวิจารณ์ที่งดงามและคว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมมาได้จากเวทีเมืองคานส์ปีนี้โดยเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องนักมวยปล้ำเหรียญทองโอลิมปิกกับสปอนเซอร์จอห์นดูปองที่นำพวกเขาไปพบกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันถือเป็นการประชันบทบาทครั้งสำคัญของสตีฟคาเรลและเชนนิงเททัม และเมื่อปีที่แล้วเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชฝันที่จะได้ขึ้นเวทีออสการ์จาก The Fifth Estate แต่โชคไม่ดีที่มันไม่สามารถทำให้ฝันของเขาเป็นจริงได้กระทั่งในปีนี้ความหวังของคัมเบอร์แบชได้กลับมาอีกครั้งกับหนังใหม่อย่าง The Imitation Game ซึ่งเขารับบทเป็นนักคณิตศาสตร์ที่คอยถอดรหัสลับของพวกนาซีในสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ต้องมาลุ้นกันว่าหนังเรื่องนี้จะพาเขาไปได้ไกลสักแค่ไหน มาต่อกันที่หนังใหม่ของเจสันไรแมนกับประเด็นมุมมองเรื่องเซ็กเข้มๆที่วัยรุ่นและผู้ใหญ่ต้องเผชิญอยู่ในโลกปัจจุบันใน Men, Women and Children ซึ่งได้รวมเหล่าดาราไว้อย่างคับคั่งอาทิอดัมแซนเลอร์และเอนเซลเอลการ์จาก The Fault in Our Stars ถือเป็นการกลับมาของดราม่าแรงๆ สไตล์ไรแมนอีกครั้ง
Exceedingly beautiful. I thank you.
Thank you.
หลังจากที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงถึง เจ็ด ครั้ง ไมค์ลีก็ทำพีเรียดเรื่องล่าสุด มิสเตอร์ เทอร์เนอร์ เรื่องราวของศิลปินชื่อดังในช่วงสุดท้ายของศตวรรษที่ สิบเก้า โจเซฟ มันลอร์ด วิลเลียม เทอร์เนอร์ ที่นำแสดงโดยทิโมธี สปอล และมีแววจะไปได้สวยสำหรับปีนี้ ด้วยการคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาได้จากเมืองคานส์ นอกจากนั้นไมค์ลียังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลปาล์มทองคำอีกด้วย ซึ่งเราอาจจะได้เห็นทั้งคู่ขึ้นเวทีออสการ์ปีหน้านี้ก็เป็นได้
You are a man of great vision, Mister Turner.
เอ็กซ์ริก ขาประจำสำหรับการคว้ารางวัลตามเวทีต่างๆ และหนังใหม่ของเขาอย่าง Pawn Sacrifice ก็คงส่งเขาขึ้นเวทีได้อีกตามเคย กับเรื่องราวของนักเล่นหมากรุกชาวอเมริกันบ๊อบบี้ฟิชเชอร์ รับบทโดยโทบี้แม็กไกวร์และคู่แข่งชาวรัสเซีย ซึ่งหลังจาก The Great Gatsby แล้ว และนี่จะเป็นอีกครั้งที่แม็กไกวร์จะแสดงความยอดเยี่ยมในการแสดงให้เราได้เห็นกันอีกครั้ง
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.